เซโนะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา SiamDream ค่ะ
มีสกัดสีชมพู SiamDream ค่ะ
มิวสิกสีเขียว SiamDream ค่ะ
มีห้องสีน้ำเงิน SiamDream ค่ะ
ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับผมอ่ะเราแวะกันมาดูสำหรับ
ก็พวกเราเป็นตัวแทนจากวง SiamDream นะคะ
นะใครอยากแบบจัดหนักนะเนื้อออสเตรเลียนะครับ อยู่ที่งานของเราวันนี้ด้วยกับ Grill หกสิบสาม Degrees นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
อ่าสำหรับหนูนะคะก็นึกถึงน้ำแข็งใสคากิโกริค่ะ เพราะว่ามัตสึริเนี่ยส่วนใหญ่จะจัดในหน้าร้อนใช่ไหมคะ
นะฮะอ่ะถัดมาตรงนี้
ก็ต้องคู่กับของ
ของใหญ่เราก็มีของหวานเราก็มา
ค่ะ ถ้าเป็นสำหรับมิวใช่ไหมคะมิวคิดว่ามิวคิดถึงเอ่อชุดกิโมโนค่ะ
ของทานเล่นน่ารักตรงนี้โอ้โหอยู่กันเพียบเลย
เพราะว่ามันดูเป็น feel งานวันญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ
โอ้โหมือเมือมีทุกคนเลยนะครับผม
แล้วก็น่ารักด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะจะคิดถึงอาหารค่ะอาหารญี่ปุ่นมากมายเลยในงาน
ไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครเลยทีเดียว นะครับผมมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรามีอะไรอยู่ตรงนี้บ้างฮะ
แล้วก็กิจกรรมที่คล้ายๆแบบเป็นงานวัดเนาะเออเป็นอะไรที่แบบน่าเดินน่าแบบน่าเที่ยวมากๆเลยอะค่ะ
เบคอนแซลมอนชีสนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ไส้กำลังจะตามมานะคะก็ลูกละสิบบาทค่ะ
ที่บูธมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรครับแล้วทำไมถึงเลือกกิจกรรมนี้เป็นของกิจกรรมของที่บูธ
ห้าลูก
ค่ะของที่บูธเรานะคะก็จะเป็นกิจกรรมปาลูกโป่งค่ะ ก็ที่เลือกเป็นกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะเล่นได้กับทุกคนเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยไม่ยากมากแล้วก็สนุกสนานค่ะ ก็เลยเลือกเป็นกิจกรรมนี้ค่ะ
มามาลองทานดูนะคะ
ตอนนี้เรามีวงไหนเชียร์เป็นพิเศษไหมครับ
ยักษ์นะคะไส้แน่นๆเต็ม
อะไรนะคะ
มีวงไหนที่เรามาเชียร์เป็นพิเศษไหมครับ
คำเลยค่ะ
ไปกันแจ่มเลยนะ
นอกจากวงตัวเอง
ก็ต้องเป็นฮาโต
ครับผมสำหรับ
ฮาโตบิโตะค่ะ
บิโตะเนาะ
นะครับ
ก็เป็นงานเดบิวต์ของเขาเนาะก็ยินดีก็ยิน่
ใช
ดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แอบออกไปเจอ
ค่ะ
อ่ะใช้อันเดียวไปตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับอาหารยังมีอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งบูธอยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะครับผม
อ๋อก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เชิญ SiamDream นะคะ มางานนี้แล้วก็รู้สึกว่า
ไก่กระตงกระตากนั่นเองนะครับสวัสดีครับผม
งานนี้เป็นงาน เกมแบบ ธีมงานวัดญี่ปุ่นใช่ไหมคะก็จะแบบให้กลิ่นอายของงานวัดมากๆเลยค่ะ
ไก่กระตงกระตากตอนนี้มีอะไรมาฝากเราบ้างครับ
แบบมีการเล่นต่างๆ ตามบูธต่างๆอะไรเงี้ยค่ะได้ได้รูปด้วยเนาะประเด็น
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราดูกันมีอะไรมาฝากกันบ้างฮะก็จะมีเรื่องราว
ค่ะ
เนาะขอบคุณค่ะ
ของไก่
ค่ะก็ตื่นเต้นและก็สนุกมากๆนะคะพวกเรา
ไก่ทอดน้ำปลานะลูกครึ่งเกาหลีกับไทย
happy มากๆเลยนะคะ
ค่ะ สนุกมากๆค่ะรู้สึกแตกต่างไปจากงานเดิมๆที่เคยไปอะไรอย่างนี้ก็ยินดีกับฮาโตบิโตะด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เชิญพวกเรา SiamDream มาร่วมงานนะคะ
นะครับผมเป็นไก่ทอดน้ำปลาเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวญี่ปุ่นโอ้หลายเชื้อชาติจังเลย นะครับผม นะก็มีไก่ทอดซอสน้ำปลาอ่ะมากันแบบนี้
ค่ะ
เซโนะ
M ไซส์ L ไซส์โป่งไซส์ก้อยไม่เกี่ยวกับ
SiamDream
Newsborn นะครับ
ไม่ได้ยินขออีกรอบนึงได้ไหม
แวะเล่นนิดนึงนะครับ
เซโนะพวกเรา
โอเคนะ
ทานเล่นกันได้สบายๆจัดหนักเป็นข้าวก็มีใช่ไหมฮะ
SiamDream ค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งเซโนะ
พวกเรา SiamDream ค่ะ
ไก่ต๊อปก็มียอดเยี่ยมนะครับผมแวะมาดูได้สำหรับไก่กระโตกกระตากนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณไก่ตรงนั้นนะครับสบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบาย
พายฮาโตบิโตะค่ะ
แวะเวียนมาฮาโตบิโตะก่อนนะครับสวัสดีครับผม
เฟนฮาโตบิโตะค่ะ
สวัสดีนะครับ
จริงๆแล้วพวกเราฮาโตบิโตะนะคะ
สวัสดีนะครับ
มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ แต่วันนี้มีแค่เฟนกับพายนะคะที่มาคุยกับทุกคนเองค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือเกิดกองซ้อนกองขึ้นนะครับ มีทั้งกองออนไลน์มีทั้งกอง
อาหารค่ะ
on ground พิธีกรทำตัวไม่ถูกนะครับผมอ่ะ
แน่นอนว่าอยากกินกล้วยชุบช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่เชื่อมากเลยค่ะ
ฮาโตบิโตะอะไรอย่างงี้ฮาโตบิโตะตรงนี้เล่นอะไรกันอยู่จ๊ะ
ค่ะสำหรับเฟนถ้าพูดถึงงานมัตสึรินะคะ เฟนจะนึกถึงดอกไม้ไฟค่ะ คือมันจะดูเป็นความญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ถ้ามีดอกไม้ไฟนะคะ
แค่ยิงธนูให้โดนลูกโป่ง
แล้วก็มีชุดกิมิโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดอกเดียวเท่านั้นจากสาม
กิโมโน
เออกิโมโน
ดอก โอ้โห
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
การการยิงของผมโชคโชนมาก หมายถึงยิงธนู
วันนี้ที่บูธของพวกเรามีกิจกรรมยิงธนูค่ะ
ยิงกระต่ายอะไรครับเนี่ย เล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อน
เป็นเป็นเกมยังไงคะเฟน
เมื่อกี้คือเขาให้ผมยิงไปสี่ดอก
ก็ ในบูธของเรานะคะ ถ้าเรา
ให้ถ่ายว่าผมยิงไปกี่ดอก
ใช้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นใช่ไหมคะจะได้ลูกธนูทั้งหมดสามลูกนะคะ
ระดับคุณไม่พลาดสักดอกถึงพลาดเป๊ะพลาดสักดอกว้า
ยิงโดนลูกโป่งแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ
ผมบอกตรงนี้เลยนะ
ก็จะได้ photo set ของเราไปนะคะ
ผมก็ไม่ต่าง กัน
photocard ดิใช่ไหม
เมื่อเช้าผมโดนไปสามแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ เป็น photocard แบบสุ่มนะคะของทุกวงในนั้นจะมีสองรูปค่ะซึ่งสำหรับเฟนเฟนว่ามันง่ายมากเลย
เงียบกิ๊บเลยคุณเห็นรูตรงนู้นไหมฮะคุณเห็นรูตรงนู้นไหมสูงสูง ผมเอง
ใช่ใช่จะบอกว่าเมื่อกี้ก็ยิง
ใช่
ผมอ่าพลาดครับ
โดนไปตั้งสองรอบ
อ่ะ
ขนาด
มัน
โอเคประมาณนี้ก็มาเล่น
ยิงไม่กี่ทีเองนะ
ใช่มันมันไม่ได้ยากเลยค่ะทุกคน <laughs>
เกมได้มาเล่นเกมกับน้องๆฮาโตบิโตะนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งขนูนนะครับผมเราไปฝั่งขนูนโอ้โห
เพราะว่ามันท้าทายสมกับความเป็นฮาโตบิโตะค่ะ
มากหน้าหลายตานะครับ
ฮาโตบิโตะไม่เคยเล่นเล็กค่ะทุกคน เราเล่นใหญ่ทุกรอบ
ระหว่างนี้
เพราะฉะนั้นธนูเนี่ย
ฐานะที่รู้จักกันพานุครับคุณเคยมางาน
ถึงเป็นเรามากเลยค่ะ
มันไม่ได้ง่ายเกินไปด้วยนะคะ
อะไรแบบนี้มาก่อนไหม
แล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปด้วย ก็เลยแบบว่า
ผมจะพาคุณเปิดโลกผมบอกตรงนี้
แต่มันก็ทุกคนก็มาลองเล่นกันได้มันก็ดูเข้ากับวงเราวงเราก็ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
นะครับแวะเวียนมาที่ Fever นะครับสวัสดีน้องๆทุกคนครับ อะไรนะครับ
ใช่ รู้สึกว่ามันเข้าถึงทุกคนได้ง่าย
ผมเดินตามบูธครับ
แล้วก็
ใช่ มันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายด้วย
ดูความเป็นมีความเป็นญี่ปุ่นเยอะ
สาบานให้บ้านผมไฟไหม้
ใช่ค่ะ
ไหม้ไปเลยผมนอนคอนโดอยู่ อ่ะโอเค บอกว่านอกจากคุณเปิดโลกแล้วคุณเปิดรั้ว
โหรู้สึกดีใจมากเพราะว่าวันเนี้ยพวกเราจะได้ขึ้น stage debut
เด
ผม
เป็นครั้ง
บิวต์
ผมใช้อภิสิทธิ์ของการเป็นพิธีกรเพราะผมต้องดำเนินงานให้มันไปได้
แรก แล้วก็ ยังไงดีอะเป็นงานที่พวกเราทั้งสิบเอ็ด คนออกได้ได้ออกพร้อมกันก็เลยรู้สึกแบบ
ถูกต้อง นะครับทุกเกมร้อย
ใช่
ตื่นเต้นอะรอคอยวันนี้มาตลอดเลยค่ะ
บาทนะฮะเล่นเกมกันถ้าชนะคุณได้ photo set ไปด้วย
พวกเราฝึกซ้อม มาสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลย
ถูกต้อง photo set หนึ่งซองมีสองรูป
นะคะแล้วก็วันต่อๆไป แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือซ้อมว่าเอาวันนี้ก่อน
นะฮะ แม่ Fever
เอาให้รอดวันนี้ก่อนนะคะซึ่ง
ฉันหน่อยไม่เล่าอย่างนี้เลย
รับรองว่าโชว์เนี่ยใหญ่แล้วก็
ผมคือ คือผมมายืนยิงแล้ว แล้วเป็นยังไง
อลังการ
ใช่
ยิง
แน่นอน
ต้องแบบว่าทุกคนต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะอยากให้รอดู
ฟรีด้วย แล้วเป็นยังไงซิไม่ลงสักลูก เพราะคุณซีจีไง
ใช่ พายเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เมื่อเช้าผมนี่จ่ายกับมือเลย
ก็ซ้อมหนักมากเลยค่ะเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็เลยยิ่งซ้อมเข้าไปใหญ่แล้วก็
ร้อยหนึ่งโยนไปเลยห้าลูกเข้าทุกลูกไม่ลงสักลูกเหมือนกัน
รอที่จะได้เจอกับทุกคนมาตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรฝีมือล้วนๆนะครับผม
ถูกต้องเราซ้อมกันมาหนักมากเลยค่ะ รอดูนะคะ
อ่ะยังไงเขายื่นมาขนาดนี้
ว้าวแน่นอน
คือ
โอเคค่ะ
ยังไงซิ
ฝากพายก่อนเลยพายก่อนเลย
มันเป็นยังไง
ก็อยากให้ทุกคนติดตามติดตามรอชมฮาโตบิโตะนะคะ
คุณจ่อขนาดนั้น
ถึงพวกเราจะเป็นวงใหม่เนี่ยแต่ว่ามาแรงแน่นอนฮาโตะมาแน่แม่คอยดูค่ะ
เหมือนเมื่อเช้าเลยโอ้คุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไงคุณทำไม่เป็นไงนี่ไหนลองดู
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่สนับสนุนของสนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็น
มันก็คือง่ายๆคุณต้องการนิ้วก้อยออกคุณต้องการนิ้วก้อยออก
trainee แบบว่า
เขาเรียกว่าอ่า aerodynamic ก็ได้แล้วไงก็ได้
เรายังใสๆกันอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังรักไม่ทิ้งพวกเราไปไหนเลยนะคะก็
ไม่ลงแบบนี้ อ่ะขออนุญาตนะครับ
วันนี้ก็คือเป็นวันที่แฟนคลับจะได้เห็นผลลัพธ์ของการที่แฟนคลับสนับสนุนเรามาตลอดค่ะเพราะว่าเราเรา
ไปนะครับเอาแวะเวียนมาเล่นได้กับ Fever นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เต็มที่กันมากจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับอีกทีนะคะ แล้วก็ขอให้รักพวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนตลอดไปค่ะ
เราก็จะรักทุกคนตลอดไปเหมือนกัน
ใช่แล้วก็จะรักทุกคนตลอดไป
ซ้ำอีกสักรอบซูโม่
ไม่เยอะทำ mini heart ให้ไม่ได้
ฝั่งนี้อ่ะไหนอยู่กับใคร
ส่งใจไปแทนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะ
We are Akirakuro สวัสดีค่ะ ก็งาน Siam Matsuri สองพันยี่สิบ ครั้งนี้นะคะ พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมงานก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานที่ใหญ่แล้วก็รู้สึกสนุกสนานอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราพูดถึงมัตสึริเนี่ยเราจะต้องนึกถึงอะไรคะพี่เฟย์
พี่นึกถึงอาหารเป็นอย่างแรกเลย
อาหาร
ใช่ เพราะว่าที่นี่อาหารเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาโกยากิสเต็กเอ่อพวกขนมต่างๆก็มีหมดเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมแต่ละซุ้มนะคะ ที่แบบว่าเป็นอารมณ์แบบงานวัดญี่ปุ่น มีเกมแต่ละเกมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะคะ
ใช่เรียกได้ว่าเหมือนยกเอ่องานวัดญี่ปุ่นมาไว้ที่ใจกลางสยามเลยค่ะเพราะเราก็สนุกมาก ๆ เลยเนาะสำหรับงานวันนี้ แล้วก็ที่บูธของ Akirakuro นะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมเป็นยิงปืน ซึ่งทำไมพวกเราถึงยิงปืนก็คงเป็นเพราะว่าลุคของพวกเราเนี่ยมันเป็นลุคแบบว่าสาวดุแบบดุดุๆเฉียวๆดูโหดๆต้องยิงปืนกันแน่นอน เราก็เลยจัดเป็นบูธยิงปืนให้ทุกคนมาได้ร่วมยิง member เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมยิงของรางวัลนะคะก็ ก็ของรางวัลก็จะเป็น photo set เนาะจากทางงานมัตสึริค่ะ SiamMatsuri
มาตรงนี้ฝากผลงานเมอรี่โกซาว
อ่าฝากผลงานเลยก็ได้
ก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ วีว่า La Resistance ค่ะ ก็ออก เอ็ม วี มาแล้วนะ สามารถทุกคนทุกคนไปดูได้ที่ YouTube ของ Akirakuro นะคะ แล้วก็ฝากพวกเรา Akirakuro ด้วยนะคะ ช่วยติดตามพวกเราได้ที่ทางเพจ Official ของ Akirakuro รวมไปถึงเพจของ member ของแต่ละคนด้วยนะคะ
อ่า
ได้ไปเยอะแล้วนะครับกับเกม
อะไรนะคะ
มันยากหรือเปล่าผมบอกเลย
โอเค ค่ะก็วันนี้นะคะเป็น debut stage ของ Hatobito เพราะเรา Akirakuro เนี่ยก็ขอให้กำลังใจ Hatobito นะคะ ให้เป็นวงที่เอ่อแข็งแรงสุขภาพ ไม่ใช่ ขอให้เป็นวงที่โด่งดังนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเป็นไอดอลนะคะ ตลอดชีวิตการเป็นไอดอลเลย
ปาให้หมดเท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่ค่ะปาหมดปุ๊บ
น้องๆ trainee ด้วยอยู่กันครบเลยนะครับแบบที่โย
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากสังกัดเมอรี่โกซาวค่ะ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่งาน Siam Matsuri สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ได้มาออกบูธ
คุณ
ออกบูธปลาป๋อง
เออ
เราแบบเป็นเจ้าของบูธปลาป๋องกันค่ะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนมาที่บูธของเราเยอะๆนะคะ นอกจากจะมีบูธของพวกเราเมอรี่โกซาแล้วยังมีอีกหลายบูธจากไอดอลวงอื่นๆนะคะ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะ มันคึกคืนมากเลยค่ะ
เอ๊ะจะเก็บกันเป็นวงหรือเปล่านะอ้าวไม่รู้เหมือนกันแอบกระซิบบอกประมาณ
หนูนึกถึงเอ่อช้อนปลาทองค่ะ แต่ว่าไม่เคยไปช้อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองหาดูในงานนี้ว่ามีไหม
ส่วนหนูจะนึกถึงเกมงานวัดค่ะเกมงานญี่ปุ่นจะเป็นพวกช้อนปลาทองอะไรอย่างนี้แหละกิจกรรมมันน่าเล่นเกือบทุกกิจกรรมเลยใช่
มิงนะคะก็จะนึกถึงอาหารค่ะ มิงอยากลองไปทานเนื้อย่างตรงบูธฝั่งนู้นน่ะน่ากินมากเลยค่ะ
ก็คือนายกับแซนดี้นะคะ เป็นสายกิจกรรมแต่มิ้งเป็นสายกิน
งานเข้าฟรีและที่บอกก่อนดูรายละเอียดตารางเวลาใดๆเพิ่มเติมได้ใน Facebook Fanpage ของ Siam Matsuri
บูธของเรานะคะเป็นกิจกรรมปาป๋องค่ะ ซึ่งถ้าใครปาได้ล้มหมดเนี่ยก็จะสามารถสุ่มเลือกรูปได้หนึ่งใบค่ะ
ใช่ค่ะ
เต็มๆอยู่กัน
หนึ่งชุด
ใช่วันนี้
อ๋อหนึ่งชุดค่ะ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่า mem เออแฟนคลับแต่ละท่านจะได้ member คนไหน
ใช่
มาสนุกกันตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากพวกเราจะมาออกบูธวันนี้พวกเราก็ยังมีโชว์ด้วยวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าใครที่มางาน Siam Matsuri เนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้การไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าทาง Space Idol เนี่ยเขาได้ยกญี่ปุ่น ยกงานวัดญี่ปุ่นมาให้เราแล้วที่สยามก็มาเที่ยวกันเยอะ
เหมือนเราได้ไปที่ญี่ปุ่นเลยบรรยากาศเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ
ๆ ใช่
เหมือนได้จำลองสถานการณ์
ใช่แล้ว ยังไงก็อย่าลืมมางาน SiamMatsuri กันเยอะๆนะคะ
คำถามหนึงนะครับ อยากให้พูดถึงวง Hatobito นะครับที่วันนี้จะได้เดบิวต์
ก็ยินดีกับวง Hatobito ด้วยนะคะ ในที่สุดก็ได้เดบิวต์แล้ว
เย้
รู้สึกถึงตอนที่ตัวเองได้เดบิวต์เลยค่ะ แล้วก็ Hatobito ก็คงจะดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เจอกับแฟนๆ ในวันนี้ค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ วง Hatobito ด้วยนะคะ
พวกเราก็รอดู stage debut ของวง Hatobito อยู่นะคะ
อ่ะสุดท้ายฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ฝากถึงแฟนคลับก็ใครนะคะที่มาร่วมงานนี้ก็พวกเราดีใจมากเลยที่ได้เจอทุกคนแล้วก็มาซึมซับบรรยากาศของงานวัดญี่ปุ่นไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Fever ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟย Fever ค่ะ
สวัสดีค่ะใบบัว Fever ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ในงานมัตสึริปี สองพันยี่สิบ นะคะ
ถ้าพูดถึงงานมัตสึรินึกถึงอะไรกันบ้างครับ
ดอกไม้ไฟ
อืม
งานวัดญี่ปุ่น
ชุดยูกะตะ
อ๋อ นี่ค่ะ ชุดยูกะตะน่ารักมากเลย
งั้นวันนี้ที่ที่บูธของวง Fever มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
วันนี้ที่บูธเราก็จัดกิจกรรมโยนบอลใส่รูป่ะ
มันจะเป็น
ใช่
รูกลมๆอยู่อะค่ะ แล้วก็ให้โยนบอลเข้าไปในรูให้ได้
ค่ะ
เออ ก็มีทั้งหมด ห้า ลูกนะคะ ถ้าเกิดโยนได้ สาม ลูกก็จะได้ไปเลย สอง เซต
ใช่ แต่ถ้าได้หนึ่งลูกหรือสองลูกก็ได้หนึ่งเซตเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกโยนบอลในกิจกรรมของที่บูธล่ะครับ
เพราะว่ามาไม่ทันค่ะ <laughs> Fever มากันไม่ทันเขาเลือกกันแล้ว
อ่าพูดถึงงาน พูดถึงวง Hatobito หน่อยครับวันนี้เขามีการเดบิวต์
วันนี้เอ้ยพวกเราได้ดู เอ็ม วี ของ Hatobito แล้วนะคะ น่ารักมาก Heartbeat
ใช่แล้วก็อยากลองดู performance นะคะ เพราะเป็น performance ครั้งแรกที่แบบว่าเต้นเพลงตัวเองนะคะ คือเขาเคยออกเวทีแล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เล่นเพลงตัวเองด้วย ใช่
อันนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมมาบูธ Fever แล้วก็มาดูโชว์ Fever ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Shining Star ค่ะ สวัสดีค่ะ เอื้องสีเขียวมิ้นท์ Shining Star ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรปุนสีแดงรูบี้ Shining Star ค่ะ
เย้ ก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่งานมัตสึริ เย้ ซึ่งงานนี้นะคะ ก็โหเป็นงานยิ่งใหญ่เนาะอีกงานหนึ่งเลยที่เราได้มีเกียรตินะคะ ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประทับใจด้วยเนาะ
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานที่รวมไอดอลที่มีชื่อเสียงมาไว้ในงานนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงมัตสึรินึกถึงอะไรกันบ้างครับ
มัตสึริอ่านึกถึงอะไรคะเรปุน
หนูนะคะก็จะนึกถึงพวกมัตสึริก็คืองานเทศกาลนะคะ ก็คงเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นทาโกยากิ อะไรประมาณนั้นค่ะ น้ำหวานแอปเปิลแอปเปิลเขาเรียกอะไรนะแอปเปิล
แอปเปิลเชื่อม
แอปเปิลเชื่อมอะไรอย่างนั้น
รู้สึกว่าจะมีแต่ของกินนะคะ รู้เลยนะคะว่าเป็นคนยังไงอ่า <laughs> เราจะไม่เผาค่ะ ก็ถ้าพูดถึงเอื้องนะคะ ก็นึกถึงพวกงานวัดในญี่ปุ่นเนาะที่มันจะมีพวกแบบพวกเกม พวกปลาเป้าปลาลูกดอก อะไรพวกนี้โยนห่วง ซึ่งในบูธเรานะคะ เป็นบูธอะไรคะ
บูธเราเนี่ยนะคะ เป็นบูธเกมตักปลาค่ะปลาปลอมนะคะ <laughs> ก็จะเป็นมีที่ตักกระดาษค่ะ แล้วก็ตักปลานะคะ ถ้าตักปลาได้ห้าตัวก็จะได้ของรางวัลค่ะ
ของรางวัลนะคะก็จะเป็น photo set ค่ะ สุ่มเป็นไอดอลที่มางานนี้นะคะ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยตกปลาของเราได้สิบตัวนะคะ ทุกคนจะสามารถเชกิกับ member คนไหนก็ได้ค่ะหนึ่งใบค่ะ
ซึ่งบูธของเรานะคะอยู่ที่บูธ จี หนึ่ง ค่ะ ก็มาหากันได้เยอะนะคะ
มาหากันด้วยนะคะ
ครับเราพูดถึงเกี่ยวกับ Hatobito วันนี้นะครับเขาจะมีการ debut stage
โอ้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเนาะ
พี่เอื้องอยากให้กำลังใจอะไรน้องไหมคะ
ใช่ ก็ อ่าสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็อ่าวันนี้นะคะก็เป็นอ่า debut stage แรกของ Hatobito เนาะก็ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มางานนี้เนาะก็แบบว่าจะพูดยังไงดีอะรู้สึกตื้นตันใจเนาะใช่
ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องๆ
ใช
แล้วก็ส่วนหนูนะคะ
่
หนูก็เพิ่งได้เดบิวต์มาเป็น Shiningstars รุ่นสอง
อ่า
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเออ นี่เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มันจะเหนื่อยมากๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ มันจะสนุกค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นไอดอลที่เฉิดฉายเย้
ฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ก็วันอ่าพูดถึงแฟนคลับใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามวง Shiningstars มาโดยตลอดนะคะ ก็อ่าอยากจะบอกว่า Shiningstars ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วเนาะใช่ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดค่ะ และหวังว่าจะสนับสนุนกันต่อไปเนาะ
อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
อ่า เลปูนออนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราซูโมโมะค่ะ
พวกเรา Sumomo ค่ะ กีตาร์ Sumomo ค่ะ
เจน Sumomo ค่ะ
วัน วันนี้ได้มาร่วมงานอ่าถ้าพูดถึงมัสคิลี่นึกถึงอะไรกันบ้างครับ
นึกถึงวงพี่สาวของเราค่ะ <laughs> เพราะว่าวงพี่สาวของเราก็เกี่ยวกับเป็นแนวเพลงเนี่ยเกี่ยวกับมัตสึริเป็นงานของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็ต้าคิดถึง อะไรอะแค่แอปเปิลเคลือบน้ำตาลค่ะ <laughs> แล้วพี่เจน
ก็คิดถึงพวกงานวัดญี่ปุ่นต่างๆ พวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ
เช่น เช่น
เช่นทาโกยากิ <laughs> ค่ะ
แล้วแล้วกิจกรรมอะ
กิจกรรมก็จะมี การ กิจกรรม
ตักปลา
อ๋อใช่ตักปลาทองค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมที่บูธ
ก็สนุกดีค่ะ จริง ๆ เวลาไปงานงานวัดแบบนี้ต้าไม่เคยโยนห่วงเองได้เลยค่ะ
ใช่ อันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกเหมือนกับเรามาคอยเชียร์ให้ทุกคนมาแบบ เล่นเกมกันว่าจะลุ้นได้หรือไม่ได้นะ ก็สนุกดีค่ะ
เกมเกมที่บูธเป็นเกมอะไรนะครับอธิบายให้ฟังหน่อย
เป็นเกมโยนห่วงค่ะ
ใช่ค่ะ
กติกาคือยังไง
อ๋อกติกา
อ๋อ กติกานะคะ ถ้าสมมติโยนลง หนึ่งถึงสี่ ห่วงนะคะ ก็จะได้สุ่มรูป photo set นะคะหนึ่งซอง แต่ว่าถ้าโยนได้ห้าห่วงขึ้นไปนะคะ ก็จะสุ่มได้ สองซองค่ะ
โอเคแล้วคำถามต่อไปนะครับ วันนี้เนี่ย Hatobito เดบิวต์นะครับ อยากให้พูดถึงให้กำลังใจน้องๆหน่อยครับ
ก็อยากจะก็อยากก็ยินดีด้วยนะคะกับ Hatobito ที่มี stage debut วันนี้นะคะ ก็ คอยเชียร์อยู่ตลอดนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
ค่ะตาก็แอบตามส่อง member Hatobito อยู่เหมือนกันค่ะ ก็น่ารักมาก ๆ เลย ก็วันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะทำให้เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ
อันนี้อยากถามความรู้สึกหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ แล้วก็อยากให้ฝากผลงานของตัวเองครับ
อ๋อต้าก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยออกงานที่เป็นแนวงานวัดญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะ ก็รู้สึกสนุกมาก ๆ เหมือนได้เที่ยวงานวัดญี่ปุ่นจริง ๆ เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานค่ะ
ค่ะ ก็ฝากพวกเรา Sumomo ด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ทั้ง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram เลยค่ะ
ปรบมือ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนึ่งสองเริ่มครับ โอเคครับ ครับ